เป็นอะไร เช้ามืดอยู่ลูก จะกินอะไรแต่เช้า จะกินอะไรแต่เช้า 7 โมงค่อยกิน บ่ได้หลับบ่ได้นอนอ่ะทั้งแมวทั้งไก่กวนหมดคืน ไปหาน้องไก่นู่นไปเล่นกับน้องไก่ไป ไปปลุกมันที่ไปบอกมันให้ไม่ต้องขันที่ไป พูดก็หาเห็นไหม ไม่อยากจะตื่นแต่ก็ตื่น วันนี้ใสอยากจะขอกินแต่เช้ามืด ใช่ไหม ฮะ กินน้ำไปก่อนไป ดู ไก่ก็ขันแต่เช้า ขออยู่นั่นน่ะขออะไรนักหนา ฮะ ที่หิวอะไรแต่เช้า ไม่ไปเล่นข้างนอกอ่ะแก้วมานั่งเฝ้าอะไรเนี่ยฮะ จะกินกาแฟใช่ไหม กินไหมเนี่ยกาแฟ แก้วเล็กๆเนี่ยเอาไหม โอ้มันหอมเกินไงถึงหันหน้าหนีเนี่ย แกล้งนางก่อน ตื่นเช้ามาก็ต้องแกล้งนาง ไม่เอาใช่ไหมมันหอมเกินใช่ไหม มันหอมเกินใช่ไหมเนี่ย มันหอมเกินใช่ไหม <laughs> หัวอาหารก็กินแล้วอะไรอีก มาตีหน้าเศร้าอะไรอีกอ่ะเนี่ยมีแต่กาแฟแก้วเล็กๆเนี่ย มีแค่เนี้ยเล็กๆแก้วนิดนึงเอาไหมเนี่ย เอาไหม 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 กินเป็นไหม กินเป็นไหมลูก กินเป็นไหม <laughs> ทำตาปื้อ ทำตาปื้อ โดนแกล้งแล้วก็ไม่ไปไหนก็ยังอยู่ที่เดิม นางแก้วเอ้ย นางแก้วเอ้ย <laughs> เบิ่งดูเป็นหรอ เบิ่ง <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมไปแล้วบ๊ายบาย นางแก้วบ๊ายบายแล้วเดือนหน้านี้แล้ว <laughs>